สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกท่านด้วยแล้วกันนะจ๊ะ กะก่อนอื่นหนูกะ มาขอบคุณขอบพระคุณพี่ๆน้องๆ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะที่เขามาเป็นกำลังใจ กะ เฮาสิเป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปเด้อจ้ะเด้อบ่ถิ่มบ่ปะกันแน่นอนหนูสัญญาค่ะ ไม่ทิมไม่ปะ ก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ๆ ให้ลุงป้าน้าอานะคะทุกๆท่าน ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็จังซี่แหละจ้ะก็บ่ถิ่มบ่ปะกันแน่นอนจ้ะก็สิเบิ่งกันไปจังซี่ล่ะ ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ สิ่งที่ผิดพลาดมาแล้วก็ให้มันผิดพลาดไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ ขอแค่เพียงว่าพี่น้องอย่าท้ออย่าถอยเท่านั้น ท้อได้แต่อย่าถอยสู้ ให้กำลังใจค่ะ ขอให้ผ่านพ้น <laughs> ตอนนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นก็อยู่ตกอยู่ประมาณจักโมงแล้วจ้ะน้องก็ลืมวงเวลา ประเทศญี่ปุ่นก็ Oh my god 何時何時何時あれこれ時計何もない。見てないごめんなさい。 <laughs> ก็ คิดว่า พี่ๆทุกท่านที่ ทำคลิปกับพยายามเฮ็ดเด้อจ้าเด้อ หนูก็ สิเป็นกำลังใจให้ตลอดจ้ะ สิเวลาออกลงคลิปมาหนูก็สิเข้าไปให้กำลังใจทุกๆท่านนะจ๊ะ ก็สู้ <laughs> สู้บ่แม่นสู้ไปด่าคนนะคะสู้ให้เฮ็ดคลิป สู้อย่าถอยนะค่ะเด้อ <laughs> บ่แม่นสู้ให้ไปด่าคนเด้ <laughs> สู้นี่คือสู้ให้ไปเฮ็ดคลิปนะจ๊ะเด้อเฮ็ดหยังสร้างสรรค์เฮ็ดหยังแบบว่าเฮฮาปาร์ตี้อะไรประมาณนี้ก็อย่าสิปาร์ตี้กันหลายเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด <laughs> เดี๋ยวสิติดเอาบ่ฮู้เมื่อ เนาะ ก็ น้องก็บ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้ก็สิมาบอกขอบคุณพี่ๆน้องๆแล้วก็ลุงป้าน้าอาที่ เข้ามา ชมคลิปวิดีโอของหนูแล้วก็หนูก็ดีใจหลายเด้อจ้าเด้อ ก็รักษาสุขภาพตัวเองนะจ้า ผู้ใดสิไปเที่ยวไปหันไปนี่ไปหันมานี่ก็อย่าลืม แมสนะคะเด้อใส่แมสแล้วก็แอลกอฮอล์ล้างมือเพื่อป้องกันโควิด 19แล้วจ้ะเด้อ ไผที่เป็นก็ขอให้หายไวๆ ไผที่เป็นก็ได้ก็ขอให้พระคุ้มครองทุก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 ท่าน ขอให้หายจากโรคนี้ไผที่เป็นไผบ่เป็นก็ระมัดระวังตัวเองนะจ้ะเด้อเพราะว่ามันเป็นโรคที่ร้ายแรงที่สุด เป็นโรคร้ายแรงที่ว่าไข้หวัดนก ไข้หวัดใหญ่ร้ายแรงกว่าไข้หวัดใหญ่อีกเพราะว่ามัน เข้าไปอยู่ในปอดเฮาเนาะ ก็รักษาสุขภาพตัวเองนะจ้ะเด้อ หนูนี่ก็ บ่ออกไปไสมาไสเด้อจ้ะเด้อตอนช่วงนี้น่ะเพราะว่าตอนนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นก็ติด อยู่ใกล้บ้านหนูนี่ติดประมาณ 4-5 คนละจ้ะ รวมแล้ว5คน6คนแล้ว อันอยู่หม้องอื่นก็ติดประมาณ 2,000 คนอยู่โตเกียวติด 2,000 คนแล้วเด้อจ้ะเด้อก็รักษาตัวเองเด้อจ้ะเด้อหนูก็บ่ออกไปไสหนูก็ย้านคือกันเพราะว่าหยังหมายถึงชีวิตเฮา หมายถึงอัน อิหยัง จักมันสิเซาบ่ได้เฮาก็บ่อยู่มันอยู่ประมาณ 2-3 เดือนมันก็สิเซาแต่ว่า คนที่มีสูงอายุเนาะตอนนี้น้องก็อายุ27ปีแม่นบ่จ้ะแต่ว่าคนที่สูงอายุนั่นสิ เซายากอีหลีนอกจากความตายสิเข้ามาเยือนเพิ่นน่ะ มันเซายากเด้อจ้ะ คนที่เพิ่นสูงอายุน่ะก็ระวังเอาเด้อค่ะเด้อไปไสมาไสระมัดระวังดีๆ อย่าสิเดินเข้าไปใกล้กัน โอเคจ้ะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องๆทุกท่านทุกท่านนะคะลุงป้านาทุกท่านนะจ๊ะก็ขอบคุณมากนะคะ เป็นกำลังใจให้กันสู้ๆจ้าอย่าถอย บ๊ายบายเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าแล้วจ้าเด้อสวัสดีค่ะ